เรือนจำกลางบางขวางได้น้อมนำแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โครงการพระราชทาน โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์ โดยใช้พื้นที่แดน 13 บนพื้นที่ราว 17 ไร่ ในการดำเนินโครงการดังกล่าว ด้วยพื้นที่ของแดน 13 พื้นดินมีความชุ่มชื้น สามารถปลูกหน่อกะลาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดอกไม้กินได้หลากสีสัน ซึ่งนำมาเป็นเครื่องเคียงสำหรับเมนูดังกล่าว ไข่ไก่อารมณ์ดี โดยการเลี้ยงตามธรรมชาติ สามารถได้ไข่ไก่ที่มีคุณภาพ และไฮไลท์ก็คือตัวของกระท้อน ที่เป็นผลไม้หาง่ายสำหรับแดน 13 สูตรทอดมันหน่อกะลาน้ำจิ้มกระท้อน ประกอบไปด้วย เนื้อปลากายขูด 500 กรัม ไข่ไก่ 2 ฟอง พริกแดงเผ็ดละเอียด 40 กรัม ใบมะกรูดหั่นฝอย 5 กรัม น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ 1 ช้อนโต๊ะ สูตรน้ำจิ้มกระท้อน ส่วนผสมได้แก่ กระท้อนหั่น 80 กรัม พริกแดงจินดา 15 กรัม น้ำเปล่า 700 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม และเกลือป่น 5 กรัม วิธีทำ นำน้ำเปล่า ตั้งไฟ ตามด้วยเกลือป่น พริกแดงจินดาแกะเมล็ดโขลกละเอียด เนื้อกระท้อนหั่นฝอย เคี่ยวจน ประมาณ ยกลงจากเตารอให้เย็น วิธีทำ ทอดมันหน่อกะลาน้ำจิ้มกระท้อน เลือกหน่อกะลา ที่สดอ่อนปอกเปลือก หั่นฝอยละเอียด ใส่ไข่ไก่2 ฟอง ใส่พริกแกงเผ็ด ใบมะกรูดหั่นฝอย น้ำปลา น้ำตาลทราย จากนั้นใส่ส่วนผสมรวมกัน จนเข้ากันได้ดี เครื่องเคียงเป็นดอกไม้กินได้ชุบแป้งทอด ซึ่งประกอบไปด้วยไข่ไก่2 ฟอง แป้งทอดกรอบและน้ำเปล่า ใส่ทุกอย่างรวมกันจนเข้ากันได้ดี นำดอกไม้ที่เตรียมไว้ ลงทอดใช้เวลา1 นาที ใบมะกรูดทอด พริกแห้งทอด ใส่กระทะทอด ใช้เวลา 3 นาที พร้อมเสิร์ฟ การจัดจาน รองจานด้วยใบหน่อกะลา วางดอกไม้ชุบแป้งทอด นำหน่อกะลาที่ทอด มาวางเรียงกัน ตกแต่งด้วยเครื่องเคียง ขอเรียนเชิญทุกท่านมาลิ้มลองความอร่อยได้สำหรับเมนูทอดมันหน่อกะลา น้ำจิ้มกระท้อน ที่ร้านคุกแอนคอปณบางขวาง เรือนจำกลางบางขวางของเรา เป็นเมนูใหม่ที่กำลังถูกพูดถึงในขณะนี้ มาลิ้มลองกันได้ มาระลึกถึงรสชาติที่หายไป และเป็นเมนูที่อยากให้ทุกท่านได้ลิ้มลอง เชิญชวนทุกท่านค่ะ